นะฮะเข้าไป
ทำบุญร่วมชาตินะฮะ
มุม
ทำบุญร่วมชาติเนี่ยจะได้4เพลง4รอบ <laughs> อาจารย์ครับเบิ่งเด้อผู้ใดเอาดี เอาเดี๋ยว
เสียดายตรงที่เสาไฟกลางนะครับไม่มีไฟนะฮะไอเสากลางเนี่ยมันไม่มีไฟมันอาจจะดูมืดๆสักเล็กน้อยนะฮะ
นักดนตรียัง ง่วงเศร้าอยู่ อาจารย์ครับ
ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเด็ดดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมทานชาตินี้เราสองจำต้องโศกสาร รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลา ก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก็ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าอย่าได้ปราณี ขอหอมสักทีเธอคนดีก่อนพี่จะจากไป ก็พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป ถ้าบุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า แต่ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พรอาชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนขอลาก่อนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนโยใจ
รอบที่สามรอบที่สามรอบที่สาม รอบที่สามเหมา
สู้เขาเด้อสาวละวงสู้เขาเด้อ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหาก เจ้าใส เล่าพี่จะเอาไว้ทน ชาตินี้
รอบที่สี่รอบสุดท้าย
พี่ไม่ถึงฟังอ่อนขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ไม่รักซ้อนยอดใจ
แล้วยังอีก 6 รอบนะครับ เหลือ6รอบครับของท่านนายกเหลือ6รอบนะครับเป็นรำวงธรรมดานะครับ6รอบนะครับเหลือ6รอบนะครับ10รอบนะครับท่านนายกเหมานะฮะ รำวงธรรมดานะฮะใช่ครับเพลงอะไรก็ได้ว่างั้นนะครับแต่จริงขอมาจากบรรณาด้วยรักเอาเชิญเชิญเลยเชิญเลยเอาเลยเอาเลย อีก 6 รอบนะครับอีก6รอบ
เอาตรงนี้ครับ
เชิญครับ อีก6รอบนะ6รอบ ของนายกพงษ์พาหลานเศรษฐานะครับ
อาสารมงฟอนอ่อนยางฟอนอ่อนเด้อ เชิญคนไหนพี่จะพูดงามคนไหน หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแรงคำลงมาแอบแอบเพียดจะนา ยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมูยาจงกับแก่ถูกฝนแลเขียวตะการควายคุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา แบ่งรุงพอพุ่มพูตื่นเช้าตรู่วิ่งออกมาเร่งหุ่นไทยหุ่นนารีบนำฟ้าฟ้า นำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นาโดนทำอะไรสู่ฟ้าฝนเฮ็ด
รอบที่สองรอบที่สอง
นาได้บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาได้บ่ได้เศร้า เอาไป มวน ฮะโอโอนอฮะโอโอนอฮะโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบอยู่ลำเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแหล่งบ้านนาฝน
ต่อรอบที่สี่รอบที่สี่
ตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าดึงตายนับวันจะกลับกลายสาวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแขนกล่อมเสียงสูงตุงลงตุงแรงแต่ลงตุง เสียงแขนอ่อนเสียงสออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาสวยกันก่อน อีสานน้อ บ้านของเฮา
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
อาจจะชวนไปครับช่วงนี้เด้อผู้สาวบ้านจำปาดง นางรำสวยๆ มวนเอ้ยฮะโอโอนอฮะโอโอนอฮะโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบอยู่ลำนาวผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแหล่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห้งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห้งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อล่ะอย่าลืมกลายนับวันสิกลับกลายเบาสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนต้องเสียงสูงตรงลงตรงและแรงแต่ลุงตรง เสียงแคนส่องเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่อน อีสานน้อ บ้านของ เฮา
รอบสุดท้าย
ขอเสียงก็มาท่านเมานั่นแล้ว
รอบสุดท้ายของท่านนายกนะครับรอบสุดท้ายของท่านนายกพงพาหลานเศรษฐา ผ่านไปนะฮะขอกราบขอบคุณท่านนายกพงพาหลานเศรษฐาท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดเรือคำนะครับนายกเทศบาลรอบนี้เหมาของผอ.อำนวยนะว่าที่สส อำนวยเหลาคมนะครับ อำนวยเหลาคมครับสี่รอบนะสี่รอบ ขอเพลงสามชาติที่ขอไว้ก่อนเชิญครับท่านอำนวยครับอำนวยเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลย เปิดไปเลยโอ้ลำเลยครับใครลำก็ได้ว่างั้นนะครับสี่รอบท่านอำนวยเหลาคมนะครับเหมานะฮะใครลำก็ได้เพื่อนจะร้องเองนะครับเพลงขอเพลงอะไร
ที่บ้านสรศรี
ท่านอำนวยเอาอาจารย์
แล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะฮะ
นะเหมาสี่รอบของท่านอำนวยเหลาคมนะครับเชิญครับในจังหวะลำวงธรรมดานะครับสี่รอบนะครับ ร้องใช่ใช่ใช่เอาเพลงอะไรล่ะเพลงอะไรล่ะ
ร่วมบุญกันได้นะเลขบัญชีปักหมุด
โอ้ใครก็ได้ฮะทางวงเลยเอาเชิญครับลำวงธรรมดา ให้คนไทย เอาสี่รอบของท่านอำนวย เสียงจากสาวลาว ใครก็รำได้นะครับเชิญครับ ว่าที่สสอำนวยเหลาคม